อยากกินท้องปลาแซลมอนออกไปเซ็นทรัล ก็เลยซื้อท้องปลาแซลมอนมาล้างล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเปล่า แล้วก็มาล้างหมักน้ำส้มสายชูไว้นิดนะคะ สัก2-3 นาทีแล้วล้างทิ้ง แล้วก็หั่นเป็น ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบใส่กะปิค่ะป้าน้องก็ทำตำกระเทียม รากผักชีพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่กะปิไปนิดนึง เดี๋ยวป้าน้องจะไปเก็บผักมาใส่เอาน้ำพริกลงผัดป้าน้องไม่ใช้น้ำมันนะคะเพราะท้องปลาแซลมอนเนี่ยก็มีน้ำมันค่ะ น้ำพริกที่ตำไว้ลงผัด ใช้น้ำล้างพอ ไม่ต้องผัดให้สุกมากนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำล้างครก แล้วปิดไฟค่ะ จะใส่ใบกะเพราลงไปแล้วกลบทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละ เพราะปลาแซลมอนเนี่ยเขาสุกง่ายค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานค่ะ ใส่กะปินิดนึงค่ะ ท้องปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนมีไขมันดีค่ะ ถ้าเผื่อเราทำไม่ดีมันก็จะคาวนะคะป้าน้องแช่น้ำส้มแอปเปิลทิ้งไว้สัก 3-5 นาทีค่ะ แล้วคลุกค่อยๆมือเบาๆนะคะ ล้างเพราะท้องเขาจะอ่อน แล้วก็ผัดไม่นานนะคะ ไฟปานกลางค่ะ มากินผัดกะเพราใส่กะปินิดนึง ท้องปลาแซลมอนกับป้าน้องค่ะข้าวนะคะป้าน้องก็กินเชอร์รี่ค่ะ วันนี้ไปเจอเชอร์รี่ลูกใหญ่นะคะ ก็เลยซื้อมากับกล้วยไข่ค่ะป้าน้องจะกินผลไม้ก่อนนะคะ สักประมาณ 25 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าว วันนี้ก็จะมีข้าวผัดกะเพราใส่กะปินิดนึงกับท้องปลาแซลมอนค่ะ นี่ป้าน้องกินเชอร์รี่เข้าไป เกือบ15 ลูกแล้วค่ะ กินกล้วยไข่ไปลูกหนึ่งของโปรดป้าน้อง